สวัสดีครับทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับผมบอยครับผม กับช่อง BEEBERBOY นะครับ มาพบกับการกินของผมอีกแล้ววันนี้ ระหว่างที่เฮาบ่ได้กินแบบโดนมากเลย มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมากินเปาะเปี๊ยะนะครับผม สีห้อง ผมว่าสีบ่งาม ปิดไฟดีกว่า เป็นไงครับ มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมากิน วันนี้ก็ไปตลาดมาก็คือได้ไอ้เจ้าตัวนี้มานะครับ โอ้ย สั่นเลยละลูก ลูกสั่นเลยลูก สั่นเลยลูก อื้อหือ อื้อหือ ก่อนใครเข้าไปรับชมนะครับ ผมหวาน ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับ ใต้ขวามือเด้อ ก่อนเข้ามาเบิ่งกะกดให้ผมนำแหน่ กะขอบคุณครับผม มื้อนี้กะจะพาทุกคนมากินกันเลย อย่าไปเกรง น้ำจิ้มแม่ โอ้ย มา คันหู คือแบบ ผมคิดว่าแล้วแบบ สีม่วงมันจะบ่สวยเนาะ เวลากินอาหารก็เลยแบบปิดไฟแบบลองเบิ่งแล้ว ผมแบบก่อนจะถ่ายก็คือแบบลองตั้งหลายเทคแล้วนะครับ เป็น 10 อะ แบบไฟได้ไหม ไฟข้างหลังได้ไหม ไปซื้อดึกโพดครับ เหี่ยวบ่ล่ะ คันหู อันนี้ก็ เป็นคลิปแรกของปีนะครับที่แบบเฮ็ดคลิปกินเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนมากนะ คลิปแรกของปีนะครับ ข้างห้องโคตรเสียงดังเลยว่ะแบบเสียงดังตึงตังตึงตังอยู่โอ้ อยากให้ทุกคนมากินน้ำเนี่ยแบบ ผักอันนี้เขาเป็นผักยังครับ ผมลืมแบบ จำไม่ได้ เดี๋ยวผมเอาใบให้ทุกคนดูว่าแบบ ถ้าใครรู้ก็แบบ คอมเมนต์มาหน่อย ว่ามันคือใบอะไร ผมลืมซื้อมันเหรอ จิ้มแบบน้ำจิ้มหวานๆหน่อยแบบ กะหล่ำกรอบๆเนาะ อย่างฟิน ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำแบบคลิปกินนะครับก็คือแบบช่วงนี้รู้สึกแบบทุนทรัพย์น้อยหน่อยคือแบบ ไม่มีเวลาแบบ มาตัดด้วยเห็นไหม คลิปผมนะ1 อาทิตย์ผมลงครั้งแค่ครั้งเดียวเองเวลาตัดผมก็ไม่มีนะ หวาน ปกติผมจะเป็นคนชอบกินแบบตรงไทยมันนะประมาณนี้ ถ้าแบบทอดใหม่ๆมันก็จะแบบกรอบมากเลยแบบ ตูดแบบนี้เนี่ยใครชอบเหมือนผมบ้าง ใครที่รอดูก็ขอโทษด้วยนะครับคือแบบ ไม่มี เวลาจะแบบถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปเลยฝึกงานนะครับ อีกอย่างก็คือฝึกงาน มันไม่มีเวลาถ่ายแล้วก็ทุนไม่ค่อยมีนะ ก็จะแบบ ในช่วงแบบ 4-5 เดือนของปีนี้ก็คือแบบน่าจะมีแบบแต่คลิป พวกแบบพูดมากกว่า ลืมเทน้ำนะครับ ลืมเผื่อ เวลาแบบสำลักแบบปอเปี๊ยะ คนพูดไทยด้วยว่า สำลักก็มา หวาน ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็คือแบบ ห้องมันมาเก็บเสียงครับแบบ ข้างบนเนี่ย ก่อนจะถ่ายก็คือตำมะฮุงไปเขาจะตำมะฮุงแบบ จนเสร็จนะผมยังถ่ายเพราะว่ามันดังมาก ตอนจัดจานแรกๆนะ โคตรสวยอะ แต่พอแบบตอนจะหมดอะ อย่างเหี้ย โคตรรกจ้า ฮกอึ้งตึ้งอยู่ นี่ทุกคน กล้องซูมมาดูใกล้ๆนะครับ ไส้แบบ กะหล่ำเนี่ยผมมักๆเลยครับ เวลากินกับแบบลาบเป็ดหรือลาบหมูเนี่ย กับตำบักหุ่งเนี่ย ฟิน กับก๋วยเตี๋ยว ลาวใส่ไว้อันหมูกินห้ำ คำสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ผักกูเสียป่ะ ผมว่ามันหอมนะ ผักเนี่ย นั่นแหละครับผม ก็เป็นคลิปกินคลิปแรกของปี 2021 นะครับ ก็จะเป็นเมนูเปาะเปี๊ยะนะครับผม ก็ไปตลาดก็แบบเห็นก็คือแบบคิดอยากนะครับ ก็เลยซื้อมาเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่ง เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนแล้ว นั่นแหละครับ คลิปเฮาก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ อิ่มแล้วก็เอื้อมเอี่ยมเอิมเอี่ยมเอิมละ นั่นแหละครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้านขวามือเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับผม ได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้าไผท่าเบิ่งกะคอมเมนต์มานะครับ ถ้าไผอยากให้เฮ็ดคลิปหยังอีกกะคอมเมนต์มา นั่นแหละครับ คลิปเฮาขอจบเพียงทุกคนส่ำนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.